BD รีวิว
BD รีวิว
วันนี้เราจะมารีวิวแก้วไวน์จากจีนกันค่ะ
บอกเลยว่างานปังคุณภาพดีแถมราคาถูกด้วยค่ะ
ใครที่มีไวน์ชั้นเลิศแล้วนะคะ อุปกรณ์สำหรับการดื่มไวน์ก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะ เพราะว่าเรานะคะไม่สามารถดื่มไวน์กับแก้วน้ำพลาสติกธรรมดาแบบนี้ได้ เนื่องจากมันจะไม่ได้ให้สัมผัสที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็แก้วไวน์นะคะ มีผลต่อรสชาติของไวน์ด้วยค่ะ
และแก้วไวน์ที่ดีจะมาแนะนำวันนี้เป็นแก้วไวน์ที่ทำมาจากเนื้อคริสตัลมาพร้อมเหยือกพักไวน์สุดหรูหราทำไมต้องแก้วไวน์คริสตัลด้วยล่ะคะพี่ต่าย
เพราะว่าแก้วคริสตัลนะคะ มีคุณสมบัติพิเศษ 4 ประการที่จะทำให้ตอบโจทย์การดื่มไวน์ได้เป็นอย่างดีค่ะ อันแรกนะคะก็คือความบางค่ะ แก้วคริสตัลของเรานะคะ จะมีความบางแล้วก็ทนทานกว่าแก้วทั่วไปค่ะ เวลาที่แก้วจะหลดปากขณะดื่มนะคะ จะทำให้รู้สึกไหลลื่นไหลลอยต่อนั่นเองค่ะ
ถัดมานะคะ ความใส การชื่นชมสีสันของไวน์ถือเป็นความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งขณะดื่ม
แก้วปกติทั่วไปนะคะ ที่เห็นว่ามีความใสอยู่แบบนี้ แต่จริงๆแล้วยังมีสีของเนื้อในอยู่นะคะทำให้เราอาจมองสีไวน์ผิดเพี้ยนไปจากเดิมได้ค่ะ
แต่สำหรับแก้วคริสตัลนะคะ เป็นแก้วที่มีเนื้อใสไม่มีสีทำให้เราเห็นสีของไวน์ได้ไม่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมเลยค่ะ
ถัดมานะคะจะเป็นน้ำหนักค่ะ แก้วไวน์คริสตัลจะมีน้ำหนักเบากว่าแก้วทั่วไปเมื่อเทียบกับแก้วธรรมดาที่มีขนาดเท่ากันนะคะ เวลาถือขนาดดื่มจะรู้สึกว่าไม่หนักเกินไปค่ะ
และสุดท้ายนะคะ เสียง ในงานสังสรรค์ที่มีการดื่มไวน์มักจะมีวัฒนธรรมที่เรียกว่าการชนแก้ว เมื่อเราลองนำแก้ว2ใบมาชนกัน แก้วทั่วไปจะได้ยินเสียงที่ทึบ
ในขณะที่แก้วไวน์คริสตัลนะคะ จะให้เสียงที่ดังกังวานค่ะ ถือว่าเป็นความบันเทิงรูปแบบหนึ่งในการดื่มไวน์ในงานสังคมเลย
วันนี้BDไม่ได้มาแค่รีวิวธรรมดานะคะ แต่มีราคาพิเศษมาให้ลูกค้าด้วย
ได้ทั้งเซตแบบนี้เลยนะคะ ราคาเพียงแค่ 1,599 บาท จัดส่งฟรี
สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ใครสนใจรีบทักหา BD cargo ได้เลย